อืม
จริงๆแล้วก็มีผลมีผลต่อการต่อการสร้างเกมต่อการสร้างทีมทีมหนึ่งมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรัชญาของโค้ชเองที่เขาอยากได้หรือสไตล์การเล่นของทีมในแต่ละทีมเนี่ยถ้าเขาต้องการในแบบที่ผู้รักษาประตูต้องเล่นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ต้องหาคนที่ที่ตอบโจทย์เขา
อืม อืม
ซึ่งก็ต้องบอกอีกครับว่ามันไม่ใช่โค้ชทุกคนที่จะเล่นสไตล์นั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่แต่ถ้าโค้ชอยากได้ผู้รักษาประตูหรือนักเตะเองก็ต้องตอบโจทย์โค้ชให้ได้
อ่า อืม ซึ่งที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะโดยเฉพาะยิ่งซัปโปโร
เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยประตูต้องเล่นบอลด้วยเท้าได้
ใช่ ใช่ครับ
ต้องบิ้วเกมได้
ใช่
ซึ่งณวันนี้เนี่ยมันจำเป็นมากถูกไหมครับในเทรนด์ของฟุตบอลสมัยนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ในเทรนด์ของฟุตบอลสมัยนี้ใช่ครับเพราะว่าก็ก็ฟุตบอลมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมต้องบอกว่าผมโชคดีที่ที่ได้มีโอกาสไปไปที่ญี่ปุ่น
ครับ
เหมือนเหมือนไปฝึกที่นั่นปีหนึ่งมันก็แบบทำให้เราได้เห็นเห็นอะไรมากขึ้นใช่
อ่า ทั้งที่ตลอดชีวิตตั้งแต่ สิบสอง ปีที่ผ่านมาประตูมีแต่ที่ป้องกันนะครับแล้วก็ฝากเอาไปให้กับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
หรือเตะบอลแม่นนี่ก็ถือว่าดีนะครับเตะบอลเปิดบอลให้เพื่อนแม่นก็โอเคละแต่วันนี้เนี่ยประตูคืออีกหนึ่งผู้เล่น
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ผมว่ามันผมว่าผู้รักษาประตูเป็นคีย์สำคัญคีย์สำคัญมากๆ
อ่ะอันนี้ก็คืออืม อ่า